ฝั่งตรงข้ามวัดราชโอรสมีร้านข้าวเหนียวมูนอยู่ร้านหนึ่งร้านนี้ดังมากร้านนี้มีชื่อว่าร้านข้าวเหนียวมูนป้าณีเดี๋ยววันนี้เราจะไปนั่งกินข้าวเหนียวมูนป้าณีกันครับ
เอาให้คุณแมวอกล่อง
แล้วแต่เลือกไปเลย
ก็เอามากินสองจานก่อนเดี๋ยว
อ๋อกินที่นี่ก่อนเหรอ
เออกินที่นี่ก่อนสองจาน
แล้วก็
แล้วก็
เป็นอกล่องหมดเลยนะครับทาน
ใช่ค่ะ อันนี้เลือกได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ไม่ได้เลือก
เดี๋ยว
ให้
ตะกร้า
ตกลงเราเอาครึ่งโลพอครึ่งโล3ชุดเหรอ
เราเอาด้วยใช่ไหมไปกิน
เอาด้วยกินบ้าน
ใส่ตะกร้านี้
อ๋ออ๋อขอบคุณมากค่ะน้อง อันนี้กินได้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ทานได้เลยครับ
ไม่ยากหรอก
กินตรงนี้นะ ใส่ สองลูกให้เยอะก็พอ ข้าวเหนียวครึ่งโล ข้าวเหนียว2ลูก <laughs> เอ้ยมะม่วง2ลูกข้าวเหนียวครึ่งโล ได้ชุดละแค่นั้นก็ได้3ชุด โอเคเพิ่ม กินเลย สวยอะ โอ้ ช้อนทองเหลืองด้วย
ทางที่ดี
ช้อน <chuckles> ช้อนแบบผู้ดีมาก
แล้วจะกินยังไงวะเม็ดเนี่ย
หือ
เม็ดเขาให้กินยังไงวะ
ก็แทะปกติเลย แทะตามสบาย แทะตามสันดาน <chuckles>
ลำบาก
อืม อะไรเนี่ยกะทิ ทำแก้มเขาหล่นทำไงวะเนี่ย ถ้าเกิดเราทำแก้วเขาหล่นเราต้องลงไปงมให้เขาเปล่าวะ
อืม
คนเริ่มเยอะแล้วดูดิเผลอแป๊บเดียว อืม สมกับ หนึ่งปีมีครั้งเดียว อร่อยมาก อันนี้มะม่วงอะไรนะ
ตกลง มันไม่กินแน่โชคดีที่เจอ
มะม่วงนี่เป็นมะม่วงอกร่องนะครับ ข้าวเหนียวโคตรละมุนเลยอะ
อืม
เป็นตัวสวยอะ หากินยากนะข้าวเหนียวแบบเนี้ย
ขอบคุณมากค่ะ <chuckles> ค่ะ
ครับโอ้โห ครับขอบคุณครับ ไป หอบหิ้ว ไปไหนขึ้นทางนี้เอาขึ้นทางนู้นเหรอ
ไม่เอาตรงนู้นมันขึ้นเม็ดไอ้นั่นมันเยอะ
ขึ้นทางนู้นก็ได้ปะ อ๋อ ตรงนี้มันเอ้ยตรงนี้มันขึ้นสบายกว่าตรงนู้นนะ มาช่วยถือ โอ้โหอย่างเยอะเลยปรึบ
อืมกินข้าวเหนียวทีเป็นที
<laughs>
อืม ประหยัด
ว่าขึ้นทางนู้นง่ายกว่าเปล่าวะ
ทำไมสะพานมันเหมือนสะพาน เนาะ
<laughs> ฮะ
ดูดิ
สะพาน
ดูดิ
โอ้โห
เขียวอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรหรอกนะแต่ก็กลัว
อืม อือหือ มันได้ feel ตอนตรงนี้แหละ ได้ feel ตอนขึ้นสะพานรางรถไฟเนี่ยทางรถไฟเนี่ย